ข้าว พืชประเภทหญ้าที่มีความสำคัญมากที่สุดชนิดหนึ่ง ข้าวคืออาหาร ข้าวคืออาชีพ ข้าวคือวัฒนธรรม ข้าวคือความสุข ข้าวคือชีวิต แต่ปัจจุบันข้าวของเราเป็นอย่างไร ข้าวเสีย ข้าวไม่ดี ข้าวไม่ดีเกิดจากดินที่ไม่ดี ดินที่ไม่ดีเกิดจากน้ำที่ไม่ดี และน้ำที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเราตั้งแต่เมื่อไหร่ และพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกิดอะไรขึ้น เหมือง การเปิดกิจการของเหมืองทอง